สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ว่าตามหากล้องวงจรปิดใช้สัญญาณ Wi-Fi ตัว 2 เลน ที่ว่ามีความคมชัด ภาพคมชัด 10 ล้านพิกเซล แล้วก็บันทึกวิดีโอได้ถึง Full HD แนะนำของแบรนด์ imou ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นกล้องวงจรปิด 2 เลนนะครับ Qustodio นะครับจากแบรนด์ imou สินค้าส่งตรงจากแบรนด์พี่น้องครับ ความคมชัดนะระดับ 10 ล้านพิกเซลเลยนะครับผม ตัวภาพสีเนี่ยชัดแจ๋วแล้วก็ภาพเนี่ยคมชัดมากตัวนี้นะครับบ่ผิดหวังครับตัวนี้มันชัดจริงนะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลกับคุณภาพนะครับผมว่าตัวนี้มันเป็นภาพที่ว่าชัดมากนะครับกลางคืนก็มี AI ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับภาพสีเนี่ยชัดแจ๋วตอนกลางคืนนะครับมีไซเรนแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็มีสปอตไลท์นะครับผมคันเฮาส่งสัญญาณแจ้งเตือนกับประมาณนี้นะครับผมเวลามีคนแปลกหน้าเดินผ่าน บันทึกวิดีโอนะครับลง memory ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียค่าเพิ่มนะครับดูย้อนหลังได้ฟรีนะครับผมรองรับสูงสุดได้ถึง 256 กิกนะครับเวลาบันทึกย้อนหลังเฮากะบันทึกลงเมมแล้วก็สามารถดึงผ่านเมมมาใช้งานได้เลยนะครับเวลาเฮาจะเอาเหตุการณ์การสำคัญนะครับผมมี IP นะครับติดตั้งกลางแจ้งได้กันฟ้ากันฝนได้นะครับผมตัวกล้องวงจรปิด 2 เลนตัวนี้ของ imou นะครับทำงานผ่านแอป imou เลยนะครับผมเนี่ยสินค้าส่งตรงจากแบรนด์แอปจาก imou นะครับผมตัวนี้ดีมากๆนะครับผู้ใดที่ว่าตามหากล้องวงจรปิด 2 เลนใส่สัญญาณ Wi-Fi นะครับขอให้นำตัวนี้นะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพจิ้มที่กาล่างครับ